อ้าวต่อไป เอกาสนิกังคะ ถือนั่งฉันที่นั่งแห่งเดียวเป็นวัตรคือฉันวันละมื้อ อันนี้ก็ฝึกกินวันละมื้อนี่แหละเป็นหลักเลยชีวิตเรามื้อใหญ่มื้อหลักกินวันละมื้อเป็นหลักเลยเราจะบรรลุธรรมได้เร็ว เพราะต้องล้างกิเลสทั้งอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาต้องล้างหมดแหละถ้าไม่ล้างแล้วมัน โอ้ถ้าไม่ล้างกินวันละมื้อไม่ได้มันจะไม่สมดุล มันจะไม่พอดี ธาตุมันจะไม่พอก็ต้องล้างกิเลสไปกินวันละมื้อเป็นหลักเลยชีวิตนะ กินเป็นหลักเลยวันละมื้อเป็นหลักเลย ทีนี้เมื่อเราทำได้แล้วก็ล้างความติดยึดในแง่เชิงต่างๆได้ พอเราล้างความติดยึดในแง่เชิงต่างๆได้แล้วเป็นไงทีนี้เราก็รู้จักยืดหยุ่นเอาก็ทานมื้อหลักมื้อเดียวเป็นหลักทีนี้ก็ยืดหยุ่นเอาบางทีกินวันละมื้อธาตุมันก็ไม่พอ นะก็มีบางคราวนะ อากาศแปรปรวนอย่างนี้ธาตุมันก็ไม่พอแล้วหรือการงานที่มัน ถาโถมเข้ามาหนักเกินไปเนี่ยมันก็ไม่พอแล้ว หรือว่าที่ได้มามื้อเดียวนั้นธาตุมันไม่พอในตอนมื้อเดียวนั้นซึ่งเราก็ปล่อยวางได้แล้วล่ะไม่พอแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วเราตายก็ได้ป่วยก็ได้ตายก็ได้อะไรก็ได้มันไม่ติดไม่ยึดแล้วไม่ติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่ติดดีไม่ติดอะไรทั้งสิ้น ล้างได้หมดแล้วก็ สบายแล้วไม่ติดไม่ยึดก็สบายแล้วขาดบ้างก็ได้อะไรก็ได้แล้วไม่มีปัญหา ไม่ติดยึดในแง่ไหนเชิงไหนแล้ว ที่เหลือก็ ดูความสมดุลเอาทีนี้ก็เอาเราไม่ติดไม่ยึดแล้วนะฝึกเป็นคราวๆแล้วหรือจะตั้งจิตทำเป็นประจำก็แล้วแต่ เมื่อเราได้แล้วที่เหลือเราก็นี่แหละเราท่านยังก็ยังทานมื้อเดียวเป็นหลักนั่นแหละแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องเสริมไปในคราวไหนคราวไหนที่ว่าให้เกิดประโยชน์แล้วก็เสริมได้ เพื่อให้มันเกิดความสมดุลขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็เสริมไปได้ นะจะไปติดยึดอยู่นั่นมันก็เป็นสมถะ เป็นศรัทธาแบบไม่มีปัญญาเป็นสมถะ ไม่ได้มื้อเดียวอย่างเดียวไม่มียืดหยุ่น อะไรเงี้ยนะมันก็เป็นสมถะไป นะ แต่ก็เป็นกิเลสตีกินได้เหมือนกันมันอยากกินนะตามกิเลสนะ ว่าแล้วเรามีความรู้นี่ก็เลย กินหลายมื้อไปซะเลยอร่อยดีนะก็กินไปตามกิเลสอีกโอ้ก็แล้วแต่ความซื่อสัตย์ของคุณแล้วนะ กูจะขี้โกงกูจะซื่อสัตย์นะใช่ไหม ใครจะขี้โกงก็จะซื่อสัตย์ต่อตนเองหรือไม่ก็อ่านเอาเองสิ อันนี้ก็ต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองต้องอ่านอาการกิเลสออกว่าจะกินนี่กินเอารสมันหรือว่าจะกินเอาแรง ถ้าใครกินเอาแรงมันแรงมันไม่มีเราจะกินเอาแรงนะไม่ได้ติดยึดในรสก็ดี ถ้าใครจะกินเอารสไม่แรงมันก็เต็มอยู่หรอกแต่มันอยากกินรสมัน อันนี้มันก็กิเลส ใช่ไหมกินเอารส รูปรสสุขปลอมในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือบางคนกิเลสก็ยังไม่หมดนะแรงก็หมดนะกิเลสก็ยังไม่หมด เราทำไงก็กินไปเถอะกินทั้งเอาแรงเอารสนั่นแหละนะ ก็จำนน ก็ตั้งสติดีๆว่าอ้าวเรากินเอาแรงเป็นหลักนะไอ้รสมันก็อ้าวมันเป็นกิเลสที่ยังล้างไม่หมดก็ยังล้างไม่หมด นะ ก็ควบคุมปริมาณให้พอเหมาะเอา นะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็จะต้องอ่านจิตอ่านใจตัวเองออก นะครับซื่อสัตย์ต่อตนเองว่าเราทำเพื่ออะไรนะ เราทำเพื่ออะไร นะโดยเฉพาะในอากาศหนาวเนี่ยอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าถ้าอากาศหนาวเย็นนี่บางทีการทานหนึ่งมื้อนี่บางทีพลังงานมันไม่พอเนื่องจากว่ามันใช้เยอะ มันใช้พลังงานเยอะ นะ ไปสู้กับอากาศหนาวเย็นเราทำงานด้วยไปสู้กับอากาศหนาวเย็นด้วยบางทีมันก็ไม่พอนะ มันไม่พอก็เติมเข้าไปไม่มีปัญหาหรอกนะมันไม่พอก็เติมเข้าไป เรารู้ความจริงนะตามความเป็นจริง ว่ามันไม่พอแล้วก็รู้ไม่ได้ไป นะติดยึดรสแต่ต้องการแรง ต้องการความอบอุ่น นะมันก็จะเป็นอย่างนั้นได้ที่อากาศหนาวเย็นนี่มันไม่ง่ายนักที่จะทานวันละมื้อแล้วให้มันพอดี เพราะมันโดยเฉพาะอากาศที่แปรปรวนหรืออากาศเย็นมากๆมันจะต้อง ใช้พลังงานที่มากพอเหมือนกัน โดยเฉพาะพลังงานจาก ข้าวจากธัญพืช รสมันนะมันก็ ต้องใช้เหมือนกันจากถั่วจากธัญพืชรสมัน นะว่าแล้ววันนี้เนี่ยเตรียม นะถั่วลายเสือหน่อยนะเดี๋ยวเราไปปลูกให้เยอะๆหน่อย นะเดี๋ยวเราไปปลูกแปลงสันโดษนะถั่วเขียวถั่วลายเสืออย่างเงี้ยนะ มันต้องปลูกถั่ว ปลูกธัญพืชรสมันเข้าไปด้วย นะมันจะได้เป็นพลังงานให้เราปลูกก็เยอะเลยเดี๋ยวไปนั่นนะเดี๋ยวเราไปที่สันโดษกัน นะไปที่สันโดษ นะไปปลูกถั่ววันนี้เน้นถั่วนะ ปลูกถั่วจะได้มีถั่วกินนะ แบบถั่วลายเสือหรือถั่วลิสงอะไรอะไรพอมีอยู่ไหม พอมีไหมหมดยัง มีอยู่เนาะ เราไปหยอดข้าวโพดหยอดอะไรด้วยนะ ใครมีข้าวโพดก็ไปหยอดด้วย นะถั่วลายเสือนะถั่วต่างๆเอาไปเลยเดี๋ยวหยอดที่แปลงสันโดษเต็มที่เลยนะ ถ้า ทีมรถไถถ้า พอได้จังหวะก็ไปไถแปลงที่เหลือให้หน่อยนะด้านที่มาทางที่ยังอะไรมีต้นกล้าที่เหลือๆอยู่นั่น มีต้นกล้า ข้าวที่มันงอกขึ้นมานะแต่ ฝากเข้าไปไถให้หน่อย นะจะได้ปลูกให้หมดเลยปลูกถั่วตอนนั้นเน้นปลูกถั่วถั่วทีบถั่วแดน นะ รู้จักไหมถั่วทีบถั่วแดน ไปปลูกถั่วทีบถั่วแดนกัน มันแปลได้สองความหมายถั่วทีบถั่วแดนเนี่ยนะ ไม่รู้จักกันเหรอ ถั่วทีบถั่วแดนเนี่ย ภาษาภาคกลางแปลว่ามั่ว มันแปลได้สองความหมายคือจริงๆเขาไม่ได้พูดถึงปลูกถั่วหรอกไอ้ถั่วทีบถั่วแดนเนี่ยก็คือว่าโอ้ยไปเฮ็ดถั่วทีบถั่วแดนนะพวกมั่วนะคือไปทำถั่วทีบถั่วแดนนี่คือหมายความว่าพวกมั่วๆนะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรไม่มีหลักการอะไรมั่วไปหมดเลยถั่วทีบถั่วแดนถั่วทีบถั่วแดน นะ ความหมายถั่วนี่ก็ถั่วทีบถั่วแดนนี่ก็ถั่วก็คือไปทั่วๆนั่นแหละ ทีบก็เหมือนทวีปอะทีบกับแดนอะแดนนู้นแดนนี้ทวีปนู้นทวีปนี้เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวไปตรงนี้เดี๋ยวไปอย่างงู้นเดี๋ยวไปอย่างนี้พวกไม่อยู่กับที่กับทางนะ ไม่อยู่กับที่กับทางแล้วก็มั่วๆนะไม่มีหลักการอะไรนะก็ถั่วทีบถั่วแดนก็พูดดูถูกกัน เป็นคำที่คนอีสานใช้ดูถูกกันนะ ดูถูกคนใดคนนี้โอ้ยเฮ็ดถั่วทีบถั่วแดน ไปถั่วทีบถั่วแดนนะพวกไม่มี หลักการไม่มีเป้าหมายไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรอะไร นะ มาสเปสปะ นั่นมันจะแปลว่าอะไรวะ แปลเป็นภาษาภาคกลางว่าสเปสปะถั่วทีบถั่วแดน นะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปปลูกถั่วทีบถั่วแดนนะ ความหมายหนึ่ง ก็อยู่ในความหมายทั่วไปเขาหมายถึงสเปสปะนั่นแหละนะ แต่ จะตีความหมายหนึ่งก็คือว่าหลากหลายก็ได้ นะแต่ว่ามันเขาไม่ค่อยใช้คำว่าหลากหลายกันหรอกนะเขาเป็นคำดูถูกมากกว่า นะเขาถึงบอกว่าปลูกถั่วอะไรก็ได้อย่าไปปลูกถั่วทิพย์ถั่วแดนเขาว่างั้นนะ คืออย่าไปปลูกสเปซสปะ โอเค นะแต่เราก็จะปลูกถั่วหลากหลายชนิดนะวันนี้เดี๋ยวไปปลูกถั่วหลากหลายชนิดปลูกข้าวโพดด้วยนะ ในแปลงสันโดษกัน นะเดี๋ยวไปปลูก กัน นะปลูกไม่ต้องปูยาฆ่าหญ้าหรอกปลูกไปเถอะถั่วเขาขึ้นง่ายอยู่แล้วนะ ปูยาฆ่าหญ้าก็จะเมื่อยแล้วก็ไปหายากอีกเอาไว้ปลูกผักก็พอละยาฆ่าหญ้าไม่ต้องคิดมาก ถั่วนี่เราไม่ต้องปลูกแล้วก็ไม่ต้องไปถอนหญ้าถอนอะไรมากหรอกนะปล่อยเขาได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะแต่ถ้าจะขยันใส่ยาฆ่าหญ้าก็ได้โอ้มันก็จะ โอ้มันจะต้องใช้เยอะเหมือนกัน นะมันจะไม่พอ ถ้ามันมีหญ้ามากๆเราค่อยเอายาฆ่าหญ้าแผ่นเล็กๆไปแปะแปะแปะเอานะ แผ่นเล็กๆของเราก็มีเยอะอยู่รอใช้อยู่ถ้าตรงไหนมันขึ้นมากเราค่อยไปเหยียบลงแล้วก็เอาพลาสติกแผ่นเล็กๆแปะแปะแปะนะเขาก็ให้มาอยู่แปะแปะแปะแล้วก็ดินแปะก็ได้ก็อยู่เหมือนกันไม่มีปัญหาหรอกไปนั่นทีหลัง เดี๋ยวเราไปหยอดถั่วกันมันจะเร็วละนะ ไปปลูกถั่วถั่วนี่เป็น เป็นธัญพืชนะที่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดในโลก ถั่วเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดในโลกดีกว่าเนื้อสัตว์ดีกว่าเห็ด ดีกว่าเห็ดดีกว่าเนื้อสัตว์ ใช้ วันหนึ่งประมาณ 1-5 ช้อนแกงต่อวัน นะเนี่ยเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วบางท่านอาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ถ้ามากเกินเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งปวดเอวสองผายลมเหม็น นะผายลมบ่อยมันจะผายลมบ่อยมาก่อนนะเวลามันมากเกินนะถั่วมากเกินก็จะผายลมบ่อย นะถ้าผายลมบ่อยๆในสันนิษฐานได้ว่าอาจจะนะเกิดจากถั่วมากเกินหรือจากเหตุอื่นก็ได้นะแต่มันจะมีอันหนึ่งผายลมบ่อยแล้วก็ปวดเอวอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าอย่างนี้เนี่ยชักจะแสดงว่ามากไปแล้วนะถ้าน้อยไปก็จะเพลียๆล้าๆหนาวๆเย็นๆนะถ้าขาดถั่วขาดธัญพืชรสมันจะเพลียๆล้าๆหนาวๆเย็นๆเนี่ยอันนี้ชักจะขาดแล้วนะ ขาดถั่วขาดข้าวขาดธัญพืชรสมันแล้วก็เติมเข้าไป นะหรือขาดเกลือก็เติมเข้าไป อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เรียนรู้การทำสมดุลในชีวิตเราลองเติมเข้าไปสิถ้าเติมเข้าไปแล้วก็อุ่นขึ้นมาเลยก็ใช่เลยนะเติมเข้าไปได้เติมโดย ทานไปเลยทาน ทำให้สุกแล้วก็ทานก็ได้หรือทานเป็นนมธัญพืชก็ได้ กดน้ำร้อนใส่ก็ได้หรือทานคั่วทาน ทอดอะไรก็แล้วแต่ต้มก็แล้วแต่ ทำไงก็ได้ให้มันสุกทานเข้าไป นะก็ได้ <coughs> นะก็เป็นเรื่องของ ถั่วนะเดี๋ยวเราจะได้ไปปลูกกันวันนี้ปลูกถั่ว นะ นั่นแหละก็เพื่อที่จะให้เอามาใช้เราต้องได้ใช้เยอะโดยเฉพาะถั่วรสมันเนี่ยเราจะได้ใช้เยอะเพราะเราอยู่เมืองหนาว เรามันต้องได้ใช้พวกรสมันเหล่านี้แหละช่วยนะเดี๋ยวต่อไปเราก็ปลูกพวกมะม่วงหิมพานต์ปลูกทานตะวันปลูกอะไรนะที่มันจะมันๆขึ้นมานะ พวกพืชรสมันนะปลูกมะพร้าวอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราปลูกเพิ่ม เราก็ต้องปลูกพวกรสมันให้ได้มากขึ้นเหมือนกันนะเราอยู่ที่เมืองหนาวเนี่ยไม่ปลูกไม่ได้หรอกไม่รอดนะ มันต้องใช้พวกรสมันนี่เยอะนะเมืองเย็นต้องทำให้มันอุ่น นะเดี๋ยวอากาศร้อนมามันก็จะ เดี๋ยวอากาศร้อนมามันก็จะปูดๆตรงนั้นตรงนี้เองนะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นเหมือนกับเนื้องอกอะถ้าใครไม่รู้ก็ตายแล้วฉันเป็นเนื้องอกกันเนี่ยทำไมปูดๆแล้วไม่ยุบบางที นะมันบางทีก็เป็นสิวออกมาบางทีก็เป็นนูนๆขึ้นมาเหมือนอักเสบนะ มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเวลาอากาศร้อนเพราะว่าเราเติมไอ้พวกนี้ไว้ใช่ไหมตอนอากาศหนาวใช่ไหมพอมันพลิกไปเป็นร้อนมันจะปูดๆขึ้นมาอย่างนั้นนะไม่ต้องไปตกใจหรอก ปล่อยมันไปอย่างนั้นแล้วเราก็ลดการกินธัญพืชรสมันไปเพิ่มผักผลไม้เข้าไป เท่านั้นแหละเพิ่มผักผลไม้เข้าไปเดี๋ยวก็ยุบไปแล้ว เราก็จะเห็นโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง ส่วนคนไม่รู้ก็ตายแล้วจะเป็นเนื้องอกกันเนี่ยแย่แล้ว ตกใจก็แย่เลยนะเอ้ยไม่ต้องไปตกใจหรอกเป็นธรรมดานะเป็นธรรมดา ก็ปรับเอาปรับร้อนปรับเย็นไปมันมีรายละเอียดเรื่องปรับสมดุลร้อนเย็นอย่างนี้มันสนุกสนุกอาจารย์ว่างั้นสนุกดีนะ <laughs> สนุกไหม สนุกเนาะโอ้ย นี่ทางการแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์พยาบาลสาธารณสุขสุขภาพแผนปัจจุบันก็จะได้เรียนไหมนี่อย่างเงี้ย ฮะได้เรียนไหม เรียนด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้เรียนอ๋อไม่ได้เรียน <laughs> นะสุขภาพแผนปัจจุบันไม่ได้เรียนนะไม่ได้เรียนอาจารย์ก็เรียนมาตั้งแต่ปัจจุบันไม่มีเรียนอย่างนี้หรอกนะปรับร้อนปรับเย็นนะให้มันสมดุลอย่างเงี้ยไม่มีเรียน นะมันเรียนที่ แพทย์พุทธศาสตร์นี่แหละ แพทย์วิถีธรรมแพทย์พุทธศาสตร์ นี่เขาเรียกว่าการแพทย์พุทธศาสตร์ นะมีพระพุทธเจ้าเป็นนะบิดาการแพทย์นะเป็น พ่อใหญ่เลยนะพ่อทวดเลยนะ บรมพ่อเลยนะ นะพ่อใหญ่พ่อทวดเลย นะพ่อปู่นะพ่อทวดนะ อาจารย์ก็สืบสานมา นะ พาพี่น้องปฏิบัติกัน อย่างนี้เป็นต้นนะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพสนุกอาจารย์ว่าสนุก เจตนาอธิบายเหมือนเป็น อะไรนะ ปกิณกะธรรม นะมันเป็นเหมือนปกิณกะธรรมคือนึกอะไรออกก็อธิบาย นะ มันเติมเต็มมุมนั้นมุมนี้ให้เติมมุมนั้นมุมนี้มุมนั้นมุมนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้เติมให้ นะเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการปรับ สมดุลของตัวเอง จริงๆเป็นอธิศีลอย่างหนึ่งเป็นความละเอียดของศีล อย่างหนึ่งที่จะไม่เบียดเบียนตัวเอง นะเราก็จะไม่เบียดเบียนตัวเอง นะเราจะได้เป็นมีพลังที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้มาก นะก็เป็นนั้นว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องปลูกถั่วให้เยอะแหละของเราเนี่ยปลูกให้เยอะเลยนะ ปลูกถั่วให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะก็จะขยายไปตรงนั้นตรงนี้ธัญพืชต่างๆนะก็จะช่วยกันปลูกไป นะเราก็จะอยู่กันอย่างผาสุก นะเพราะเราต้องมาใช้ปรับสมดุล ก็เป็นประเด็นพูดเรื่องของ เอกาสนิกังคะนะถือที่นั่ง ถือ ฉันวันละมื้อถือนั่งฉัน ที่นั่งแห่งเดียวเป็นวัดก็คือฉันวันละมื้อนะของเราก็กินวันละมื้อนี่แหละเป็นหลักของเราแล้วก็เสริมเอาถ้ามันต้องเสริม เพราะว่ามันอากาศหรือว่าการงานที่หนักนี่บางทีมันก็ต้องเสริมบ้างเหมือนกันมันธรรมดา นะอากาศเย็นด้วยถ้าอากาศร้อนนี่ทานวันละมื้อง่ายๆสบายสบาย มันไปเน้นไปทางผักผลไม้ลดข้าวลดธัญพืชลงก็โอเคแล้วพอถึงหน้าหนาวนี่โอ้โห บางทีอยากนะยิ่งอากาศเย็นไปกว่าปกติก็ต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติ นะมันก็ต้องเติมทางร้อนเข้าไป นะบ้าง <coughs> บางทีก็ต้องทานเสริมบ้าง นะมันก็แก้ง่ายนะอย่างอาจารย์เย็นๆเมื่อเช้าเพลียๆล้าๆง่วงๆไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ นะอ้าวเติมธัญพืชเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหแรงเต็มลืมเลยนะ สบายๆเลยนะแป๊บเดียวเลยทานเข้าไปก็อุ่นขึ้นมาเลยนะ ไม่งั้นมันสู้หนาวยาก นี่ก็เป็นวิธีสู้หนาวอย่างหนึ่งสบายๆแล้ว นะยิ่งถ้าได้พืชร้อนๆนะ นะ ธัญพืชร้อนๆทานเข้าไปอุ่นเร็วดีนะ บางทีก็มีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเสริมนิดหน่อยขมิ้นขิงข่าตะไคร้แล้วก็เสริมเล็กน้อย คือเราในทานผักไว้เยอะอยู่แล้วมันเลยง่าย คืออย่างอาจารย์ในทานผักไว้สมดุลอยู่แล้ว ผักผลไม้อาจารย์ทานผักได้ดีผักสดผักลวกอาจารย์แม้อากาศหนาวยังก็ทานสบายๆอยู่แล้วทานให้พอดีทานเข้าไปให้ได้มากพอดีนั่นแหละ พอได้พอดีแล้ว <coughs> ทีนี้มันก็จบเรื่องเขาเรียกว่าหม้อน้ำเนาะ หม้อน้ำในร่างกายเราก็จบนะด่างหรือว่าความเย็นในร่างกายเราพอที่จะใช้ในการดับพิษร้อนจากเซลล์เราทำงานตลอดเวลาเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษตลอดเวลานี่เรามีพออยู่แล้ว อันนี้จะเติมพออยู่แล้วมันก็สบาย มันก็เลยเติมแต่ด้านเดียวเติมแต่ด้าน ร้อนเข้าไปนี่ก็พอเลยสมดุลเลย นะข้าวธัญพืชรสมันเกลือนิดหน่อยจบแล้ว นะก็พอแล้ว หรือจะมีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเล็กน้อยแล้วก็พอแล้วจบแล้ว แต่เงี้ยมันสมดุลพอดีลุ่มเข้าไปสดชื่นทันทีเลย มีทั้งเย็นสบายแล้วก็อุ่นสบายมันก็สดชื่นทันทีแต่คนทั้งโลกเขากินผักไม่เก่ง เขาไม่รู้จักคุณค่าเขากินผักน้อยไม่สมดุล เสร็จแล้วเป็นไงพอ ร่างกายมันขาดพลังงานมาเขาจะเติมเข้าไปเขาก็เล่นไปเติมแต่ร้อนเข้าไปเป็นไงเผาตัวเองตายเลย ร้อนตายเลยแล้วก็หนาวตายเลยร้อนผลิตพลังงานมากเกินก็ร้อน เสร็จแล้วเป็นไงเสียพลังในการมันเกิดกรดเกิดความร้อนขึ้นไม่มีความเย็นไม่มีด่างและความเย็นของผักผลไม้สมุนไพรฤทธิ์เย็นไปดับพิษร้อนนั่นเป็นไงโอ้ ตายเลยทีนี้ก็ร้อนแย่เลย นะร่างกายก็ไม่ยอมผลิตพลังงานเพิ่มขึ้นอีก นะหนาวตายเลยทีนี้ไอ้ที่กินเข้าไปก็เอาไปใช้ไม่ได้ เพราะมันไม่ยอมผลิตเพิ่ม และชีวิตต้องใช้พลังดันความไม่สมดุลออกตลอด ก็เลยทั้งร้อนทั้งหนาว เขาไม่กินเย็นและร้อนได้สมดุลเขาเลยทั้งร้อนทั้งหนาว ร้อนก็ร้อนทรมานหนาวก็หนาวนะครับในเวลาเดียวกันนะทั้งร้อนทั้งหนาว นะแต่ของเรามันได้สมดุลแล้วก็สบายนะ ทั้งของเราเนี่ยทั้งอุ่นสบายทั้งเย็นสบายนะ ฤดูหนาวนี่เราก็จะอุ่นสบายแล้วก็เย็นสบาย ส่วนฤดูร้อนเป็นไง เราก็ เย็นสบายแล้วก็อุ่นสบายนะ <laughs> คนสุขภาพดีจะเป็นอย่างนั้น คนสุขภาพดีจะเป็นอย่างนั้น ฤดูหนาวก็อุ่นสบายเย็นสบาย ฤดูร้อนก็เย็นสบายอุ่นสบาย นะชีวิตมันต้องมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะที่สมดุล นะก็เล่าให้ฟังอย่างเงี้ย นะมีทั้ง ใช้เย็นดับร้อนใช้เย็นดับเย็น มีทั้งใช้ ร้อนดับร้อนใช้ร้อนดับเย็น เราใช้เย็นดับร้อนที่เป็นพิษดับเย็นที่เป็นพิษ เราใช้ ร้อน ดับเย็นที่เป็นพิษดับร้อนที่เป็นพิษ นะมันมีอย่างนี้อยู่ ใช้ไปเถอะแล้วมันจะสมดุลของมันฝึกไปนะ เพราะงั้นมันก็จะมีรายละเอียดอย่างนี้ไม่ต้องไปประหลาดใจบางทีก็ไปตีตัวเองโอ้บางท่านก็ไปตีตัวเองทำไมเราจะไปกินหลายมื้อจังเลยมันแน่น่าเกลียดจังมันเอ๊ะมันยังไงมันกิเลสอะไรนะ ไม่กินก็จะรู้สึกไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยสดชื่นเป็นยังไง ไม่ต้องไปแปลกใจนะถ้าเราล้างกิเลสตัวเองได้ดีเราก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้ติดยึดมากมายหนึ่งไม่ติดไม่ยึดเลยหรืออาจจะมีเศษความติดยึดบ้าง นะความอะไรล่ะนะเศษของกามของอัตตาเนี่ยนั้นเชิงนี้บ้าง ก็ไม่ต้องไปกังวล นะไม่ต้องไปกังวลหรอกนะอย่าไม่ต้องไปสนใจตอนนั้นถ้ามันเพลียล้าก็เติมเข้าไป นะมันเพลียล้าก็เติมเข้าไปให้มันพอเหมาะ นะเสริมเข้าไปเติมเข้าไปแล้วมันก็จะมีพลัง ถ้าถูกต้องก็แรงเต็มลืมเลยละแป๊บเดียวแรงเต็มเลย นะเป็นอย่างนั้น แล้วก็จะผ่องใสเลยสบายเลย นะเป็นนั้นว่ามันขาดก็เติมเข้าไปไม่ต้องไปกังวลอะไร อาจารย์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าโดยเฉพาะเวลาอากาศเย็นนี่แหละมันจะไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขา นะฮะอากาศเย็นนี่มันต้องการเติมเข้าไปมากหน่อย นะถ้าอากาศร้อนไม่ค่อยต้องการเติมพวกข้าวพวกธัญพืชรสมันหรอก มันอยากจะเติมผักผลไม้เติมน้ำเติมผักผลไม้มากกว่า นะเติมเย็นไปมากกว่า นะโอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จัก นะรู้จักที่จะยึดอาศัย นะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะ โดยในเบื้องต้นนะการปฏิบัติถ้าเป็นธุดงควัตร13ก็ทานข้าววันละมื้อก็ทานข้าววันละมื้อเป็นหลักเลยมันจะขาดจะเกินอะไรช่างมันไม่กลัวที่จะไม่ได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่กลัวที่จะต้องเจ็บป่วยต้องตายอะไรก็ได้ยอมหมดยอมได้หมดไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นพ้นทุกข์หมดแล้ว พ้นหมดแล้วเป็นไงทีนี้มาดูสมดุล ดูประโยชน์ที่จะเกิดกับตัวเองกับผู้อื่นก็มายืดหยุ่นเอามารู้จักปรับสมดุลให้มันพอเหมาะ นะ ก็สามารถที่จะเสริมเติมเต็มเข้าไปได้ในมืออื่นๆนอกจากมือหลักของเราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรถ้ามันรู้สึกว่าเสริมแล้วมันดีก็เสริมไปเลยไม่ต้องไปกังวลอะไร นะพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสเวลาเจ็บป่วยมา ก็ เจ็บป่วยมานี่ก็สามารถที่จะ ทาน2 มื้อ 3 มื้อก็ได้ก็เหมือนกันนะความหิวความเพลียความล้ามันก็เป็นความเจ็บป่วยอย่างหนึ่งเหมือนกันธาตุที่มันไม่พอมันก็ไม่สมดุลมันก็เจ็บถือว่าเป็นความเจ็บป่วยอย่างหนึ่ง เจ็บป่วยที่มันไม่สมดุล ก็ทำให้มันสมดุลซะ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ เมื่อเราซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วมันก็จะเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านได้มาก นะ ส่วนพวกที่จะเอากิเลสไปตีกินก็แล้วแต่ ครับไปนรกใครนรกมัน ใครซื่อสัตย์ก็ไปสวรรค์ไปนิพพานคนไม่ซื่อสัตย์ก็ไปนรก นะโอเค อ้าวนี่ไงนะข้อที่6ปัตตะปินทะ นะปินทิกังคะนะปัตตะปินทิกังคะการถือ ฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัดนะอันนี้อาจารย์อธิบายไปแล้วแสดงว่าคนละอันกับเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดนะ ปิณฑปาติกังคะถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดคือชีวิตยังไงก็ต้องบิณฑบาตเป็นประจำเป็นประจำเป็นประจำ นะเป็นหลักอะไรดีแต่บางที มันเหตุปัจจัยบางอย่างบิณฑบาตไม่ได้ก็ตัดรอบก็ได้นะก็ตัดรอบเอา นะอันนี้ ส่วนอันนี้ที่อาจารย์อธิบายไปแล้ว